ใครจะรู้บ้างว่าครูสลาไม่ได้มีดีเพียงแค่งานแต่งเพลงและการเป็น commentator ระดับแนวหน้าของประเทศไทย ซึ่งก่อนที่ครูสลาจะเป็นเข็มมาสู่เส้นทางนักแต่งเพลง มีหนึ่งสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ และเป็นหนึ่งในความสามารถที่ครูสลาทุ่มเทฝึกฝนไม่แพ้การแต่งเพลง นั่นก็คือการเป็นนักเขียน ซึ่งครูสลาเองนั้น ครั้งหนึ่งเคยใกล้ชิดกับกลุ่มวรรณกรรมลำน้ำมูล ผ่านการชักชวนของคมทับแสง นักแต่งเพลง และเป็นสมาชิกกลุ่มวรรณกรรมลำน้ำมูล ซึ่งในยุคหนึ่งนั้น กลุ่มวรรณกรรมลำน้ำมูลนั้น ถือเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลด้านงานเขียนพอสมควร ซึ่งครูสลาก็มีบทบาทด้านงานเขียนและการจัดกิจกรรมร่วมกับกลุ่มเพื่อขับเคลื่อนด้านงานเขียนพอสมควร และณห้วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับที่ครูสลาได้ก่อตั้งวงดนตรีเทียนก้อม ร่วมกับเพื่อนครูอีกด้วย ก่อนจะเปิดประตูสู่โลกของงานเขียนเพลงอย่างเต็มตัว ซึ่งในด้านงานเขียนของครูสลานั้นถึงแม้ว่าจะร้างสังเวียนห่างหายจากการจรดปากกา เพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่ใช่งานเพลงมานานพอสมควร แต่ในวันนี้ครูสลาได้บอกเล่าเรื่องราวบน IG ส่วนตัวของครูสลาถึงการได้หวนกลับสู่งานเขียนอีกครั้ง ซึ่งถึงแม้จะไม่ใช่งานเขียนเรื่องยาวหรือตอนรวมเล่มแต่อย่างใด แต่เป็นงานเขียนบท MV ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ครูสลาได้เขียนพล็อต MV ในรูปแบบของงานเขียนเรื่องสั้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นคารมคมคายของการเล่าเรื่องในกรอบเวลาจำกัดบนไม้บรรทัดของงานเพลงได้เป็นอย่างดี ซึ่งครูสลาได้บอกเล่าผ่านบนโพสต์ IG ว่า ครั้งแรกที่ Brief MV เหมือนเขียนเรื่องสั้น ถึงวันนี้หลายคนคงเคยเข้าชม MV น้องบ่ได้ต้องการอีหยังของเวียง นฤมลไปบ้างแล้วนะครับ ด้วยความที่อาจารย์ภานุวัฒน์วิเศษวงศาเขียนได้โดนจนเพลงดังก่อนจะมี MV พอจะทำ MV เลยยากเลยสุดท้ายครูบ้านนอกคนนี้เลยลองบรีฟงานโดยวิธีนี้นะครับนำมาลงไว้เป็นความทรงจำของตัวเอง ตอนที่ 1 น้องบ่ได้ต้องการอีหยัง เมื่อตัดสินใจเป็นคู่กัน ย่อมเลยเวลาจะบอกว่าไม่คู่ควร สภาวะหนึ่งของชีวิตคู่ระหว่างเดือนหงายกับนายก้อนดิน เรื่องย่อ เดือนหงาย อดีตดาวมหาลัย เจ้าของฉายาดอกไม้แห่งไอจีตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับก้อนดิน ศิลปินเพื่อชีวิตอินดี้ โดยเช่าห้องเล็กๆอยู่ด้วยกันในเมืองใหญ่ ทั้งสองฝันจะสร้างตนผ่านการสร้างงานด้วยการทำ V Channel 1 ค่าย 1 ศิลปิน ก้อนดินสร้างเพลงเดือนหงายเป็นแอดมิน โดยยึดหลักการจะฝ่าด่านความยากไปด้วยกัน เริ่มต้นทำท่าจะดีเพราะก้อนดินร้องประจำร้านเหล้าใหญ่ มีรายได้แบ่งมาทำซิงเกิลช่อง YouTube เริ่มมีคนติดตาม ยอดวิวเริ่มมา พอเจอสถานการณ์โควิดเล่นงานทุกอย่างพลิกผัน ก้อนดินตกงานอยู่พักใหญ่ ก่อนจะมาได้งานร้านนั่งชิลร่วมกับเพื่อนนักดนตรี 2-3 คน ส่วนเดือนหงายก็ผันตัวมาโพสต์ขายสินค้า พอมีรายได้เสริมชีวิตจากดอกไม้ IG รูปที่โพสต์ก็หม่นไปตามความเป็นจริง สร้างความกังวลให้กับก้อนดินเป็นอย่างมาก ชีวิตจากเคยมีรถเก๋งเก่าๆ มาเหลือเพียงมอเตอร์ไซค์วินเทจใช้ร่วมกันเพียงคันเดียว แต่ละวันเดือนหงายต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปส่ง ขากลับให้ก้อนดินกลับเองหรือให้เพื่อนมาส่ง น่าสงสารเจ้าเดือนว่ะ มึงว่ามะ ตั้งแต่มาอยู่กับเจ้าดินภาพดอกไม้ไอจีมันหายไปว่ะ คำที่เพื่อนนักดนตรีพูดแว่วให้ก้อนดินได้ยินในตอนที่เดือนหงายขับรถมาส่งในเย็นวันหนึ่ง คือที่มาของเรื่องราวใน MV เพลง น้องบ่ได้ต้องการอีหยัง คำถามจากเดือนหงาย เธอเพียงท้อหรือต้องการทิ้ง คนรักแท้แค่เพียงแค่รักจริงนอกนั้นบ่ได้ต้องการอีหยัง สื่อให้เห็นนางเอกรู้สึกโกรธน้อยใจต่อว่า พระเอกเครียดท้ออยากยอมแพ้ โกรธตัวเองที่ทำไม่ได้รักมากจนอยากปล่อย ซึ่งเรื่องราวในตอนต้นนั้นถือว่าเป็นธีมหลักของเรื่องในเพลงนี้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากแกนหลักของเรื่องที่ครูสลาวางโครงสร้างไว้อย่างคมคาย ให้ทีมงานได้นำไปขยายความต่อในส่วนฉากสุดท้าย ซึ่งเป็นจุดคลี่คลายของเรื่องราวและบทสรุปของเรื่อง ครูสลาถึงกับลงมือเขียนถ่ายทอดเรื่องราวอย่างชัดเจน โดยครูสลาได้เผยว่า อยากเห็นซีนจบประมาณนี้ครับ นางเอกหันมายืนเผชิญหน้าพระเอก ร้องไห้ บ่น ด่า น้ำตาไหล แรงเอ้ย มึงฮักกูได้แค่นี้ติ พระเอก นิ่ง แล้วตอบด้วยการดึงนางเอกเข้ามากอดพึมพำว่า เราขอโทษ นางเอกปล่อยโฮ แต่กอดพระเอกแน่น ปากยังพร่ำบ่น กำปั้นยังทุบแผ่นหลังพระเอก ความลำบากมันยิ่งใหญ่กว่าความฮักของเราหลายแท่บอ ลงชื่อสลาคุณวุฒิ 8 พฤษภาคม 2565 ชั้น 2 สำบายใจ จากนั้นทีมงานโปรดักชันก็ได้นำไปปรับลงสคริปต์ MV แล้วสำเร็จออกมาเป็นอย่างที่เห็นครับ ถึงนาทีนี้น้องบ่ได้ต้องการอีหยัง มีคนแฟนๆให้กำลังใจจนติดเทรนด์ที่ 2 ในมาแรง แวะเข้าไปอ่านเม้นใต้คลิป คนชอบความลงตัวของเพลงดนตรีและเสียงของเวียง ส่วน MV ก็มีทั้งคนชื่นชมและเห็นต่าง ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับ มือใหม่หัดบรีฟ #น้องบ่ได้ต้องการอีหยัง เรียกได้ว่าสร้างเซอร์ไพรส์ได้พอสมควรที่ใครจะนึกบ้างว่าโปรดิวเซอร์มือทองนักแต่งเพลงมือฉมังอย่างครูสลาคุณวุฒิจะลงมือเขียนบทและ brief สคริปต์ของ MV ด้วยตัวเองเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่ได้รับชมเรื่องราวของเพลงน้องบ่ได้ต้องการอีหยังแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เข้ามาร่วมพูดคุยปรึกษาหารือกัน หรือแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ของข่าวป้านีได้เลยนะครับ หรือถ้าจะให้ดีอย่าลืมเข้าไปรับชมรับฟังเพลงน้องบ่ได้ต้องการอีหยังของเวียง นฤมลบนช่อง Grammy Gold Official กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วยนะครับ และข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาเจาะลึกอัปเดต สู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้ สวัสดีครับ